จากนายตำรวจชื่อดังที่เคยเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ วันนี้เขากลายเป็นคนแฉวงการตัวเอง และสิ่งที่เขาพูดออกมา มันแรงสะเทือนทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันไหนจ่ายก็ไม่จับอันไหนที่ไม่จ่ายก็ไม่จับซึ่งมันเป็นเว็บกระจอกอ่าเว็บปลายแถวพอคุณไปจับเว็บปลายแถวนะไอ้พวกเนี้ยเดือนหน้าคุณก็ไม่จับเพราะอะไร มันก็มาจ่ายเพิ่ม แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่สสไม่ใช่นักการเมืองคือ ตำรวจ ตำรวจเนี่ยคือแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ สมัยผมอยู่ผมนำทัพลูกน้อง ตำรวจเนี่ยนะเออมันมี มีดีมากกว่าไม่ดี แต่มันอยู่ที่ผู้นำ นะฮะถ้าผู้นำเอ่อ กล้ารับผิดชอบนะแล้วเอางานนำเงินนะปัญหามันไม่เกิด
ทุกอย่างเริ่มต้นจากคำแฉกลางรายการสด สแกมเมอร์ข้ามชาติ เว็บพนันออนไลน์ และเส้นเงินในวงการตำรวจ เขาบอกว่ามีเว็บพนันกว่า ห้าหมื่น เว็บในไทย และจ่ายผลประโยชน์เดือนละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ให้คนในเครื่องแบบ คำพูดนั้นจุดไฟคนทั้งประเทศให้หันมามอง
วันนี้เว็บพนันทั้งหมดเนี่ยนะสี่ห้าหมื่นเว็บ นะแล้วผมถามว่าวันนี้เอางี้มีการเก็บเงินกันนะฮะอ่า เว็บละสามหมื่นถึงห้าหมื่น
ต่อเดือน
ต่อเดือน ก็คูณไปแล้วกัน ห้าหมื่นเว็บเท่าไหร่
สามสี่ร้อยล้านบาทต่อเดือน
ถูก ถูกครับอ่าผมต้องบอกว่า ถามว่าวันนี้ไอ้ที่ไปจับแถลงข่าวโชว์โม้ต่างๆเนี่ย เออคุณไปจับเว็บที่มันไม่ได้จ่ายตังค์เป็นเว็บกระจอกอะนะพอคุณไปจับ เว็บกระจอก ไอ้พวกนี้เดือนหน้าก็ไม่จับแล้วลองไปติดตามดู
อ๋อเว็บปลายแถวอย่างเงี้ย
อ่าเว็บปลายแถวพอคุณไปจับเว็บปลายแถวนะไอ้พวกนี้ เดือนหน้าคุณก็ไม่จับเพราะอะไร มันก็มาจ่ายเพิ่ม
อ่า
ถูกไหมครับ
อ่าอ่า
อ่าเพราะนั้นอันไหนจ่ายก็ไม่จับอันไหนเอ่อที่ไม่จ่ายก็ไม่จับซึ่งมันเป็นเว็บกระจอกอ่าผมถามว่าจับเว็บพนันเนี่ยเอางี้ ถ้าผมเป็นตำรวจนะไม่ต้องเป็นผบ.หรอกผมเป็นแค่รองเนี่ยนะแต่ให้อำนาจหน้าที่ผมในการจับกุมนะนะ ผมบอกผมปราบอาทิตย์เดียวหมด
แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กแฉต่อ คราวนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจแต่ลากโยงไปถึงนักการเมืองและเจ้าพ่อพนันต่างชาติเขาบอกว่าบางคนจ่ายเงินก้อนโตเพื่อหยุดคดี และมีคนในวงการรับเงินถึงร้อยล้านบาทเพื่อปิดปาก
เอางี้ผมปราบทัวร์ศูนย์เหรียญสมัยก่อนนะเจ้าของบริษัททัวร์ศูนย์เหรียญใหญ่สุดนะเอ่อบอกว่าโจ๊กผมให้ร้อยล้าน คุณไม่ปราบได้ไหมคุณไม่จับได้ไหมแล้วสมัยนั้นก็มีผบตรท่านหนึ่งนะขอไม่เอ่ยชื่อวันหลังจะเอ่ยชื่อให้ฟัง โทรมาบอกผมว่าเฮ้ยโจ๊กเขาจะให้มึงร้อยเนี่ยนะมึงไม่ต้องปราบได้ไหมเออมึงแบ่งกับกูคนละห้าสิบนะผมก็บอกว่าพี่เอางี้ พี่รับไปเลยแต่ว่าผมไม่เอาแล้วกันพี่รับพี่เก็บไว้เลยแต่ เอางี้พี่ตู่นายกประยุทธ์ให้ผมจับผมปราบ ผมก็ต้องจับ สุดท้ายผมปราบจนเรียบยึดทรัพย์ทัวร์ศูนย์เหรียญรายนี้นะไปสองหมื่นกว่าล้าน เงินเข้าประเทศนะ อ่าผมละเว้นเงินหนึ่งร้อยล้านยึดทรัพย์ไปสองหมื่นกว่าล้านมีพยานฐานจริงนะครับทุกวันนี้นายกตู่สมัยก่อนยังแย่ผมติดตลกว่า ไอ้โจ๊กมึงนี่โง่จริงนะเขาให้มึงร้อยหนึ่งมึงไม่เอา ผมบอกว่านายคืนผืนคืนผมเอาคืนผมรับไปนายก็ล่อผมตายดิ
หลังคลิปนั้นออกไปโลกโซเชียลถึงกับแตก บางคนบอกเขาคือคนกล้าที่กล้าเปิดโปงระบบเน่าแต่บางคนถามกลับหรือทั้งหมดนี้คือเกมการเมืองเสียงชื่นชมปนเสียงสงสัย กลายเป็นไฟที่ลุกลามเข้าใจกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ตำรวจก็ไม่ได้เป็นเป้านิ่งหลังเสียงแฉสะเทือนวงการพลตำรวจเอกวินัยทองสองออกโรงผนึกสี่องค์กรตำรวจยื่นหนังสือถึงผบตรตรวจสอบคำสัมภาษณ์พาดพิงองค์กรตำรวจแบบเหมาเข่งของบิ๊กโจ๊กและนายอัจฉริยะอย่ากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานหากมีข้อมูลจริงให้นำเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม คำพูดนั้นคือการส่งสัญญาณกลับไปยังบิ๊กโจ๊กโดยตรง
องค์กรตำรวจทั้งสี่ขอเรียนว่าการกล่าวหาโดยปราศจากข้อมูลหรือหลักฐานชัดเจนย่อมก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและข้าราชการตำรวจโดยรวม จึงขอเสนอแนะให้ทุกฝ่ายดำรงไว้ซึ่งความเคารพในกระบวนการยุติธรรมและใช้ข้อเท็จจริงเป็นหลักฐานในการแสดงความคิดเห็น เพื่อมิให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและข้าราชการตำรวจอีกจำนวนมากที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เมื่อตำรวจกลายเป็นทั้งผู้แฉและผู้ถูกแฉสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่พูดความจริง นี่คือวงการตำรวจไทยที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดมาก่อน